สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดู โรงแรมนะฮะ โรงแรมมีดีนะฮะ เป็น ห้องพักรายวันนะฮะ รายชั่วโมง แล้วก็รายเดือนนะลูกค้านะ อยู่ติดถนน เชียงรายเทิงนะฮะ อยู่ติดถนนเชียงรายเทิงบ้านร่องเบ้อนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย หน้าแปลงที่ดินก็ติดถนนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะลูกค้า อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะฮะ ด้านหน้าแปลงกว้างอยู่ที่ 32 เมตรนะฮะลูกค้า ด้านซ้ายลึกอยู่ที่ 53 เมตร ส่วนด้านขวาลึกอยู่ที่ 56 เมตร ด้านหลังกว้างอยู่ที่ 33 เมตรนะฮะ พื้นที่1ไร่53 ตารางวานะฮะ พื้นที่1ไร่53 ตารางวา พร้อมธุรกิจนะฮะ ทุกอย่างเลยนะลูกค้านะ เจ้าของเปิดราคาขายไว้ที่ 5.5 ล้านบาทนะฮะ 5.5 ล้านบาทมีห้องนะฮะ ห้องอยู่ที่ ห้องรับแขกนะฮะที่ใช้บริการอยู่มี 10 ห้องนะฮะลูกค้า แล้วก็ห้องเก็บของออฟฟิศสำนักงานอีก 2 ห้อง แล้วก็บ้านพักอาศัยนะฮะอยู่ใน พื้นที่เลยนะ อยู่ในพื้นที่เลยนะฮะ เข้าประตูมาก็จะเป็นที่พักอาศัยนะฮะ ส่วนห้องที่เปิดให้ใช้บริการก็จะเป็นนี่ฮะในส่วนของตรงนี้เลยลูกค้า มีอยู่ 10 ห้องนะฮะ มีอยู่ 10 ห้องลักษณะเป็นรูปตัว L นะ ฮะห้องแอร์ทุกห้องเลยนะฮะ ห้องแอร์ทุกห้องเลย โครงสร้างก็แข็งแรงสมบูรณ์นะฮะ ค่อนข้างที่จะใหม่ด้วยซ้ำนะลูกค้านะ ล้อมรั้วรอบขอบชิดนะฮะ ถมดิน <coughs> สูงกว่าระดับข้างเคียงทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะฮะด้านหลังของโรงแรม ดูโดยรอบไปก่อนนะลูกค้านะดูโดยรอบไปก่อนนะ โอ้โหด้านหลังในพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะฮะสามารถ ทำอะไรได้อีกเยอะเลย ตัวโครงสร้างห่างกำแพงประมาณ 10 เมตรได้นะลูกค้านะห่างเป็น10 เมตรเลยนะฮะ ร่มรื่นนะฮะร่มรื่น รั้วรอบขอบชิดติดถนนหลักนะฮะเชียงราย-เทิง พร้อมกิจการด้วยนะลูกค้านะ มีรายได้ทุกวันเลยนะฮะมีรายได้ทุกวันนะฮะ เดี๋ยวเราน่าจะขอดูภายในนะฮะให้พี่เขาเปิดให้ดู นะฮะ พื้นที่ก็ได้ฉากได้มุมสวยงามเลยนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะลูกค้านะ หน้าก็กว้างนะฮะหลังก็ลึกสวยงามเลย ด้านหน้าตกแต่งนะฮะตกแต่งเป็นสวนหย่อมนะฮะ ตกแต่งสวนเล็กๆไว้ นะฮะ พี่สีครับ เปิดพอห้องตัวอย่างสักห้องได้ก่อ ห้องนี้เราห้องพอได้ก่อ
ฮะ
ห้องนี้เปิดพอได้ก่อ
ได้ห้องนี้มันเป็นห้องเก็บของบ่
อ๋อมันเก็บของ
ครับ
มันเป็นห้องเก็บของนะลูกค้านะ
มัน
อ๋อ พื้นกระเบื้องแต่ละห้องกะ พื้นกระเบื้องแต่ละห้องก็ว่าได้ อ๋อพื้นกระเบื้องแต่ละห้องจะไม่ค่อยเหมือนกันใช่ไหม พี่อ๋อนี่เนาะ ดูสักสองสามห้องก็ได้ครับ อ๋อ ก็เป็นห้องขนาดเท่าๆกันเลยนะลูกค้านะ ประมาณ 3.5 เมตรคูณ 3.5 เมตรนะฮะ ก็ด้านหลังก็จะมีห้องน้ำนะฮะ ด้านหลังเป็นห้องน้ำ นะฮะ ห้องน้ำก็กว้างนะฮะ มีระบบน้ำอุ่นน้ำร้อนให้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีทีวีนะฮะ ห้องแอร์ทุกห้องเลยนะลูกค้าห้องแอร์ทุกห้อง อันนี้วันหนึ่งนี่รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับปีนี้
ขั้นต่ำก็ 1,500 1,800ถึงบางวันก็มันแน่บางวันก็2,000ปลาย3,000
อ๋อแต่ว่า
ได้ทุกวัน
1,500 นี่ถึงมาผ่านเนาะ
บ่พลาด
1,500 1,800 2,000กว่านะฮะแล้ว
ช่วงเทศกาลนี่ก็ห้องเต็ม
ช่วงเทศ อ๋อช่วงเทศกาลจะได้เยอะเนาะ
เลยเยอะ
รายได้ต่อเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
50,000ปลายหรือ60,000 ต่อเดือน
รายได้ต่อเดือนประมาณ 5,000 ถึง 60,000 บาทนะลูกค้านะ ก็ลักษณะห้องก็ประมาณเท่ากันหมดนะลูกค้านะ เป็นห้องพักรายวันนะฮะห้องพักรายวันมีห้องน้ำในตัว เครื่องปรับอากาศนะฮะทีวี ก็โครงสร้างใหม่นะฮะโครงสร้างใหม่ ก็ห่างจากสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะฮะ32 กิโลเมตรนะลูกค้าห่างเซ็นทรัลเชียงราย23 กิโลเมตรนะฮะ ตลาดสดห้วยสักนะฮะ11 กิโลนะฮะ ก็ได้ทั้งพื้นที่ได้ทั้งกิจการนะฮะลูกค้า หลังนี้เจ้าของเป็นยูนะพี่เนาะ ครับเดี๋ยวพอตีเป็นยู ถ่ายได้ก็ตียูเข้าไปในสะดวกก็
ก็ได้อยู่แต่มันก็จะนี่มันด้วยได้อยู่
ได้อยู่เนาะ มีห้องพักอยู่ในพื้นที่ด้วยนะลูกค้านะ
ต้องพักเดี๋ยวจะได้
อันนี้มีห้องครัวมีอย่างมดนะพี่เนาะ
ครับห้องครัวอยู่ด้านหลัง
อ๋อ
ตรงนี้
นะฮะมีเป็นที่พักที่เก็บ
ห้องนอนห้องนอนจะมี3ห้อง
อุปกรณ์ อ๋อตรงนี้มีห้องนอน3ห้อง
ครับ
มี3ห้องนอนนี่เป็นห้องอย่าง
อันนี้ก็ห้องใหญ่อันนี้ก็เป็นห้องนอน
อันนี้ เป็นห้องนอนใหญ่
อันมีระเบียงกับห้อง นอนอยู่ในห้องอุ่นห้อง
อ๋อ
ครับแต่ตรงออกไปก็จะเป็นห้องครัวอะครับเข้ามาเลยครับ
ครับ
มันจะมีห้องนี้แหมแล้วก็จะตรงออกไปมันจะเป็นห้องครัว
อ๋อ
นะครับห้องครัวแล้วมีห้องครัว
ห้องทำครัว
ห้องครัวแล้วมีห้องน้ำมีอย่างเดียว
อ๋อมีห้องน้ำนี่ด้วย
เราจะอยู่กับกันหมดเลย
อันนี้ก็ทำเป็นห้องครัวนะฮะลูกค้า โอเค อันนี้ก็เป็นห้องเก็บเสื้อผ้า
ครับนี่ห้องเก็บเสื้อผ้าห้องนอนก็ได้เก็บเสื้อผ้าก็ได้
อ๋อ มืดเห็นแล้วว่าเปิดไฟตาได้นี่
หลอดไฟเสียอย่างกัน
<coughs> อันนี้มันเป็นปลั๊กปุ่นสวิตช์นอก
ฮะ
ครับสวิตช์นอกสวิตช์ในนี่มันมีได้
หลอดไฟไม่มีไง
เป็นยังครับเป็นยัง
นอก
มันมืดนะลูกค้านะเก็บของ เป็นห้องเก็บของนะอันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่
ห้องเก็บของค่ะ
อินเทอร์เน็ตนะฮะครบนะฮะพร้อมเปิดให้บริการเลยนะลูกค้านะ ซื้อแล้ว มีรายได้นะฮะซื้อแล้วมีรายได้ ฮะ
ห้องน้ำไปเนี่ย
จะได้ก็
มีปลั๊กไฟละ
อ๋อปลั๊กไฟละ
ครับ
อ่ะไปดูอีกทีป่ะพี่นำไป เดี๋ยวจะว่าเราถ่ายให้ดูไม่ทั่วถึงนะฮะพี่เขาเจอปลั๊กไฟเจอสวิตช์ไฟแล้วนะฮะเปิดดูได้ มันเป็นห้อง
มันเป็นห้องเก็บ ของเขาทำเป็นห้องนอนก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ เป็นห้องเก็บของทำเป็นห้องนอนก็ได้นะฮะขนาดก็ประมาณ 3.5 เมตรคูณ 3.5 เมตรนะ เก็บของ ไป อันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่นะลูกค้านะ ห้องนอนใหญ่ แล้วก็เป็นโถง นะฮะ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นห้องอย่าง
อันนี้ก็เป็นห้องนอนเหมือนกันครับ
โอ้ห้องนอนเยอะเนาะ
ห้องนอนเนี่ยห้องนอนห้องน้ำในตัวตัวเอง
อ๋อเปิดไฟได้ก่อน มืด
นะคะแล้วมันก็เป็นห้องน้ำในตัวตัว
อันนี้ก็เป็น อ๋อทำเป็นเพิ่มเป็นห้องเช่ารายเดือนก็ได้เนาะ
ได้อยู่ครับ นี่ก็มีห้องครับนี่ก็เหมือนกันเดียวแบบเดียวกัน
อันนั้นก็เหมือนกันแต่ อันนี้ก็เป็นห้องมีห้องน้ำในตัวด้วยนะฮะ ห้องก็ประมาณ 3.5 เมตรคูณ 3.5 เมตรนะฮะ มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะลูกค้านะ ฮะ ก็ดีกว่าหอพักนะลูกค้านะดีกว่าหอพักมากเลยนะฮะดูจากรายได้นะฮะ ก็5 ถึง 6 บาท 60,000 บาทต่อเดือนนะฮะพี่เขาเป็นคนดูแลนะฮะ เราไปล้วงข้อมูลมาให้แล้วนะฮะ ก็เพื่อประกอบการตัดสินใจนะฮะลูกค้าติดถนนหลักเชียงรายเทิงนะฮะพื้นที่1ไร่53ตารางวานะฮะ ท่านไหนสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ